สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สิริเล่าข่าวตอนนี้นะคะ ตั้งชื่อตอนว่า จอย เที่ยวบินผี สองห้าห้าห้า เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ติดตามกันเลยค่ะ หนังที่ จอยพัชรีทับทองเคยเล่นไว้นะคะ นั่นก็คือหนังเรื่อง สี่ศูนย์เจ็ด เที่ยวบินผีนะคะ ฉายเมื่อปี สองพันสิบสอง หรือว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ นักแสดงนำที่เป็นแม่เหล็กดึงคนดูให้เข้าโรงนะคะ ก็คือ คุณมาช่านะคะ เรื่องย่อก็คือว่าคุณมาช่าเนี่ยเคยเป็นแอร์โฮสเตสฝึกหัดนะคะ ตอนสมัยยังเป็นสาวๆ ทีนี้เกิดเหตุการณ์บนเครื่องบินนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ชุลมุนนะคะ เพื่อนที่เป็นแอร์ด้วยกันเนี่ย ก็พยายามที่จะเข้าไปในห้องกัปตันนะคะ เหมือนกับอ ขอร้องคุณมาช่าว่าให้ช่วยเปิดประตูนะคะ คุณมาช่าซึ่งซ่อนตัวอยู่ในห้องนักบินเนี่ย ก็เปิดประตู เสร็จแล้วก็กระแทกประตู ฆ่าเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาตัวรอดคนเดียว หลังจากนั้นน่ะ ก็ มีการซ่อมแซมเครื่องบินลำนี้นะคะ แล้วก็คุณมาช่าเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำงานเป็นแอร์ได้ แต่ว่าในที่สุดนะคะ ด้วยกฎแห่งกรรมนะคะ คุณมาช่าก็รู้สึกว่าตัวเองพร้อมที่จะกลับมาทำหน้าที่แอร์อีกครั้ง แต่ว่ามาคราวนี้ได้เป็นถึงหัวหน้านะคะ แล้วก็ควบคุมน้องๆที่เป็นแอร์ อีกประมาณสอง สามสี่คนนะคะ ส่วนพระเอกในเรื่องนะคะ ก็เหมือนเป็นวิศวกรนะคะ วิศวกรการบิน แล้วก็เครื่องบินที่ เป็นเหตุในการดำเนินเรื่องนะคะ ก็เป็นเครื่องบินที่มีการพ่นสีทาสีใหม่ให้ดูเหมือน ของใหม่นะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะเป็นเครื่องที่ มีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นนะคะ คุณมาชาก็มองดูเครื่องแล้วก็เหมือนคลับคล้ายคลับคลาแต่ว่าก็ต้องเดินขึ้นไปทำหน้าที่บนเครื่องนะคะ ผู้โดยสารบนเครื่องนะคะ ก็จะมีนางเอกของเรานะคะ ก็คือพัชรีทับทอง หรือว่า สิริจะเรียกเขาย่อแล้วกันนะคะว่าคุณจอย แต่ว่าในหนังเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่ากิฟต์นะคะ กิฟต์เนี่ยหรือว่าจอยเนี่ยก็เดินทางพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ซึ่งแม่เนี่ยจะเป็นคนที่ชอบข่มพ่อนะคะ พ่อก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะคะ สามคนนี้ก็ขึ้นไป แล้ว น้องจอยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเด็กที่ชอบเล่นเกม เกี่ยวกับการควบคุมบังคับยานบินนะคะ ผ่านทางคอมพิวเตอร์ บนเครื่องเนี่ยก็จะมี ชายหนุ่มนะคะที่แอบชอบผู้โดยสารอีกคนนะคะที่เป็นชาวต่างชาติ มีพระสงฆ์นะคะเป็นพระที่ กำลังจะสึกนะคะแต่ว่าต้องมาขึ้นเครื่องบิน แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเป็นฝรั่งนะคะแต่พูดไทยได้ก็มาเป็นคู่ ก็เหตุการณ์ก็คือพอขึ้นเครื่องไปเนี่ยก็มีผีเข้านะคะมีผีหลอกผีปรากฏตัวมาให้เห็น แล้วก็ มีพระเอกเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรนะคะก็จะพยายามที่จะช่วยมาช่านะคะ มีการลงไปที่ห้องเครื่องเก็บ กระเป๋าเดินทางนะคะห้องควบคุมไฟฟ้า หนังก็รู้สึกว่าจะได้คะแนน เอ่อสี่ สี่จุดแปดเต็มสิบนะคะ คือสิริดูแล้วมันเป็นหนังเก่าเนาะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็สิบปีที่แล้ว เอ่อสิริก็ให้ สี่เต็มสิบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหนังไม่มีสาระเลยนะคะเพื่อนๆ โดยสรุปก็คือหลังจากที่สู้กับผีนะคะ ผีเนี่ยก็ สามารถฆ่าคนได้ยกลำนะคะยกเว้นพระเอกแล้วก็น้องจอยแล้วก็คุณพ่อน้องจอยนะคะ ส่วนมาช่าเนี่ยเนื่องจากกฎแห่งกรรมที่ทำเอาไว้นะคะก็ทำให้ต้องตายบนเครื่องนะคะแต่ว่าฉากจบเนี่ยเขาจะทำให้เราสับสนก็คือว่าเราจะเห็นมาช่าเนี่ยมายืนส่งพระเอกที่ประตูเครื่องบินนะคะแล้วพระเอกก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะเพราะว่าพระเอกก็บาดเจ็บแล้วก็มีทีมกู้ภัยมาช่วยนะคะ แต่พอ เอ่อนั่งรออยู่ในแอมบูเลนซ์นะคะน้องจอยเนี่ยก็ถามขึ้นมาว่าแล้วพี่แอร์คนนั้นหายไปไหนพระเอกก็เลยเหลียวไปมองที่เครื่องบินนะคะแล้วก็เห็นว่า ทีมกู้ภัยเนี่ยเดินทะลุร่างของมาช่านะคะก็เลยรู้ว่ามาช่าน่ะตายไปแล้ว ฉากจบนะคะเขาก็จะเป็นฉากที่เข็นเครื่องบินเนี่ยเข้ามา ในโรงซ่อมนะคะ แล้วกล้องเนี่ยก็จะแพน ที่หน้าต่างเครื่องบินนะคะจนไปเจอกับหน้าของมาช่านะคะที่ยังคงอยู่ภายในเครื่องนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของ เที่ยวบินผีสิงนะคะหรือว่า สี่ศูนย์เจ็ด เที่ยวบินผีนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะจอยพัชรีทับทองนะคะเป็นตัวเอกนะคะเป็นผู้รอดชีวิตนะคะ เพื่อนๆสามารถหาข้อมูลเขาได้จากวิกิพีเดียนะคะ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยจะลงไว้แค่ถึงตอนตอนที่จบการศึกษานะคะแล้วก็ผลงานในอดีตนะคะ สิริก็ลองไปค้นข้อมูลมานะคะ อ่ามาฟังกัน ย่อๆนะคะ จอยพัชรีทับทองเนี่ยเกิดวันที่หกตุลาคมนะคะปี สองพันห้าร้ สามสิบหก ก็อายุปัจจุบันคือ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะ สามสิบ ปีนะคะ แล้วก็เริ่มเข้าสู่วงการนะคะ ด้วยรู้สึกว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอนะคะ ของเนยซินยอริต้านะคะ ชื่อมิวสิกก็คือรักคือนะคะ ซึ่งมิวสิกวิดีโอเนี้ยฉายในปี สองพันสิบ นะคะ หรือว่าปี ห้าสาม หลังจากนั้นนะคะ ปีถัดมา เอ่อ ก็ได้เล่นโฆษณาที่สร้างชื่อนะคะ ก็คือโฆษณาเรื่องพ่อหนูเป็นใบ้นะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ Silence of Love นะคะ ซึ่งโฆษณาตัวนี้เป็นโฆษณาของไทยประกันชีวิตนะคะ เพื่อนๆคงทราบนะคะว่าไทยประกันชีวิตเนี่ยเขาชอบทำโฆษณาแนวดราม่าเรียกน้ำตานะคะ เพื่อให้มัน กัดกินใจคนดูนะคะ แล้วก็ไม่กดรีโมทวิดีโอ เอ่อ เปลี่ยนช่องนะคะ ซึ่ง เอ่อ เรื่องราวเรื่องพ่อหนูเป็นใบ้ก็คือ เป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาบูดบึ้งแล้วก็อกตัญญูคนหนึ่งนะคะ ที่พอโตเป็นสาวเนี่ย เพื่อนๆก็ล้อนะคะว่าเป็นลูกไอ้ใบ้ ทั้งเขียนบนกระดานแล้วก็เขียนใส่กระดาษ เอ สี่ แล้วก็มาแปะที่หลังนะคะ ซึ่ง เอ่อ จอยพัชรีเนี่ย ในเรื่องเนี่ยก็ต้องเล่นแบบว่าโกรธเพื่อน ทุบตีกับเพื่อน กรีดร้องใส่พ่อนะคะ แล้วก็ในที่สุดนะคะ กรีดข้อมือตัวเองในห้องน้ำนะคะ พ่อที่เป็นใบ้เนี่ย ก็วันนั้นเตรียมเค้กวันเกิดให้ลูกนะคะ แต่ว่า เห็นลูกหายไปก็เลยไปตามที่ห้องน้ำ ก็เลยพังประตูเข้าไปแล้วก็เจอลูกนะคะ ว่ากำลังจะตาย คือเสียเลือดมากนั่นแหละค่ะ ในฉาก เอ่อ ในโฆษณานะคะ ก็จะเป็นฉากพ่อเนี่ยที่อุ้มลูกแล้วก็ร้องไห้นะคะ แต่ด้วยความที่เป็นใบ้เนี่ยก็คงไม่มีใครได้ยินนะคะ แต่สุดท้ายหนัง เอ่อ โฆษณาเนี่ยก็ตัดไปที่ว่าพ่อพยายามขอร้องคุณหมอนะคะว่า ให้ช่วยลูก โดยที่ ให้พ่อเนี่ยทำภาษามือนะคะ ซึ่งคนดูอย่างเราเนี่ยก็ ไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะว่าไม่ได้เรียนภาษามือ สุดท้ายเนี่ยหมอก็ให้พ่อน่ะถ่ายเลือด แล้วก็เอาเลือดของพ่อเนี่ยไปช่วยลูกนะคะ ทีนี้พอจอยพัชรีฟื้นขึ้นมาในหนังนะคะ ก็ร้องไห้แล้วก็ซาบซึ้งนะคะ แล้วก็สำนึก ในความรักของพ่อนะคะ อันนี้ก็เป็นหนังโฆษณาเรื่องพ่อหนูเป็นใบ้นะคะ ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับจอยพัชรีเป็นอย่างมากนะคะ เป็นหนังที่ เอ่อ เป็นโฆษณานะคะ ที่ฉายในปี สองพันสิบเอ็ด หรือว่าปี ห้าสี่ นะคะ ก็งานก็หลั่งไหลเข้ามาที่ จอยพัชรีนะคะ ก็คือในปี สองพันสิบสอง เนี่ย ก็ได้เล่นหนังกับคุณมาช่านะคะ ก็คือเที่ยวบินผีนะคะ หลังจากนั้นก็ทั้งปีเนี่ยเป็นปีทองเลยนะคะ มีมิวสิกวิดีโอทั้งหมดที่สิริไปหาดูนะคะ มีทั้งหมดสี่เรื่องนะคะ เรื่องแรกนะคะ เอ็ม วี ของณัฐศักดาธร featuring กับแก้วซาซ่านะคะ ชื่อว่าเพลงคิดถึงดังๆ เอ็ม วี ที่สองนะคะ ของกรุงเทพมาราธอนชื่อเพลงฝังใจ เอ็ม วี ที่สาม เป็นของศิลปินออลกามิกาเซ่ชื่อเพลง รักเธอทุกวินาที แล้วก็ เอ็ม วี ของคุณดาเอนโดฟินนะคะ ชื่อเพลงถึงเวลาพัง ซึ่งเพลงของคุณดานะคะ ถ้าเพื่อนๆกดเข้าไปดูตอนนี้ก็ ยี่สิบ ล้านวิวแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าในปี สองพันสิบสอง หรือว่าปี ห้าห้า เนี่ย นอกจากได้เล่นหนังประกบกับคุณมาช่านะคะ นางเอกคนดังเนี่ย มิวสิกวิดีโอ สี่เรื่องนะคะ เพื่อนๆไม่ธรรมดาเลย ในช่วงนี้เองนะคะ ที่จอยพัชรีเนี่ย เอ่อ เริ่มคบกับ เพื่อนของนายอภิรักษ์นะคะ หรือว่าแก๊ง Forex ทรี ดี ของเรานะคะ เพื่อนคนนี้ก็เป็นเจ้าบ่าวของจอยพัชรีในอนาคตนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็แต่เขาไม่เปิดตัวนะคะ เขาจะเหมือนคบกันเงียบๆก่อนในช่วงต้น ซึ่งช่วงนี้นิกก็สามารถที่จะเอาชนะใจจอยได้มาเรื่อยๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่านิกเนี่ยก็มีผลงานทางทีวีเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นพิธีกรนะคะ ส่วนเนื้อหาเรื่องราวของนิกเนี่ยสิริจะแยกตอนนะคะ ไปเป็นอีกตอนหนึ่งเลย เราข้ามมาที่พิธีแต่งงานเลยแล้วกันนะคะ หลังจากที่คบหากับนิกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เอ่อ ก็มีการทำพิธีนะคะ แต่งงานนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดูได้ ในเพลงมิวสิกวิดีโอที่ สิริตัดต่อเอาไว้ในตอนก่อนนะคะ จากนั้นปี หกสอง นะคะ จอยก็คลอดลูกออกมานะคะ ชื่อว่าน้องซัมเมอร์นะคะ เกิดวันที่หนึ่งมีนาคมปี สองพันสิบเก้า นะคะ พอปี หกสาม นะคะ ก็ปรากฏว่า มีภาพของจอยนะคะ ลงรูปนะนะคะว่าย้ายไปอยู่ที่ประเทศออสเตรียนะคะ หลังจากนั้นก็ไม่ปรากฏผลงานในวงการบันเทิงอีกนะคะ เพราะว่า เขาไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วนะคะ ไม่ได้เล่นหนังแค่กับคุณมาช่านะคะ ยังได้เล่นหนังคู่กับลูกชายคุณมาช่าหรือว่าน้องกายนะคะ ซึ่งหนังที่ว่าเนี่ย ก็คือหนังเรื่อง ลูกทุ่งซิกเนเจอร์นะคะ ซึ่งเรื่องนี้ จะมีคุณน้อยวงพลูนะคะ แล้วก็นักร้องที่ก็คือพี่เบนคุณไข่มุก แล้วก็น้องนนท์ The Voice นะคะ เป็นหนังเรื่องแรกของนนท์ The Voice ด้วย แล้ว จอยพัชรีเนี่ยในหนังเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นคู่ๆนะคะ จอยเนี่ยก็ได้คู่กับ น้องกายนะคะ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณมาช่านะคะ เนื้อหาก็ประมาณว่าเป็นเรื่องราวในกองถ่ายนะคะ ซึ่ง ผู้กำกับหนังก็คือ เอ่อคุณปรัชญาปิ่นแก้วนะคะ ก็ไปเอา เอ่อน้องจอยแล้วก็ คุณพ่อที่เล่นในหนังโฆษณาเรื่องพ่อหนูเป็นใบ้นะคะ รู้สึกว่าจะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนะคะ ในเรื่องลูกทุ่งซิกเนเจอร์ คือสองพ่อลูกเนี่ยในหนังนะคะ เขาจะเล่นเป็นทีมงานที่ทำเอฟเฟกต์พวกวางระเบิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพระเอกก็คือลูกชายของมาชาหรือว่าน้องกายเนี่ยก็ ตกหลุมรักนะคะ เหมือนรักแรกพบ ก็เหมือนกับว่าพยายามจีบนะคะ แต่ว่านางเอกเนี่ยจะเป็นคนห้าวๆแล้วก็ เหมือนกับว่าไม่ค่อยชอบหน้าน้องกายหรือว่าพระเอกในตอนต้นนะคะ ซึ่งสิริก็ดูไม่จบนะคะ เพราะว่า แค่เข้าไปดูว่าเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งในวงการภาพยนตร์ไทยนะคะ ซึ่งเรื่องเนี้ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการเฟดตัวออกไปของเขาเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือว่า จอยเนี่ยคบกับ คุณนิกนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนรักของนายอภิรักษ์เนี่ย มาคนเดียวนะคะ แล้วก็ ตอนที่รับปริญญานะคะ ก็มีภาพคู่กับนิกนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นแฟน ของคุณจอยพัชรีทับทองนะคะ ก็คงจะติดตาม ไอ จี แล้วก็ Facebook นะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ก่อนที่ ทุกสิ่งทุกอย่างจะหายไปนะคะ สิริก็เดานะคะ เพราะว่าอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ เพราะว่าสามีของจอยพัชรีเนี่ย ปิดตัวเองนะคะ ปิดกั้นการมองเห็นทั้ง ไอ จี แล้วก็ Facebook นะคะ แต่ว่า ก็มีคนตามไปขุดประวัตินะคะ เพราะว่าตอนนี้เดือนกันยายน สิริได้พูดไปในคลิปที่แล้วนะคะว่า มหากาพย์ Forex ทรี ดี เนี่ย มีเรื่องที่เกี่ยวพันกับผีแล้วก็วิญญาณนะคะ เพื่อนๆก็ดูหนังที่ทำชื่อเสียงให้กับจอยพัชรีสิคะ ชื่อเรื่องก็คือ สี่ศูนย์เจ็ด เที่ยวบินผีนะคะ แล้วยังสามีนะคะ ก็ไป มีความเกี่ยวพันกับหนังผีอีกนะคะ เดี๋ยวตอนหน้านะคะ สิริจะมาเล่าเรื่องของ สามีคุณจอยพัชรีนะคะ ส่วน สถานการณ์ล่าสุดของคุณจอยนะคะ ก็คือตอนนี้กำลังตั้งท้อง ลูกคนที่สองนะคะ มีชีวิตสุขสบายดีนะคะ ที่ประเทศออสเตรียนะคะ แต่ว่ายังติดต่อ กับน้องสาวในเมืองไทยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าให้น้องน้องสาวเนี่ย ช่วยทำธุรกิจนะคะ ส่วนเรื่องน้องสาวเนี่ย เอาไว้ตอนหน้าแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เน้นที่คุณจอยเป็นหลักแล้วกันเพราะว่าเรื่องน้องสาวเนี่ยถ้าเล่าแล้วมันจะแตกไปอีกนะคะแล้วเขาอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดี Forex ที ดี โดยตรงนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะสิริหายป่วยนะคะ ในคลิปก่อนนะคะไม่มีเสียงเลยนะคะเพราะว่า อาจจะนอนน้อยนะคะก็เลยป่วยแต่ว่าก็พยายามออกมาเล่าเรื่องนะคะเพราะว่า เฟซคนที่เขาติดตามผู้เสียหายจากคดี Forex ที ดี เนี่ย เขาอัพข้อมูลตลอดนะคะแล้วสิริกลัวจะตกข่าวแล้วก็ตามไม่ทันนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ